วันนี้เขากลับมาแล้วกับเพลงที่มีชื่อว่าดีอยู่แล้วที่ต้องลา หลังจากที่แบบว่าเติร์ดสนุกสุดมันสุดเหวี่ยงกันไปแล้ว หรือว่ารอบนี้จะมาในความแบบดราม่าเศร้าโศก
แต่พรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหมล่ะ
อันนั้น react ไปแล้ว <laughs> วันนี้อ่านเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่ากับเพลงใหม่ที่มีชื่อว่าดีแล้วที่ต้องลา I'm Good
โอ้
อืมฟอนต์
ใคร
อ่ะน่าจะมาช้านะ
พี่เต้ยเหรอสวยนะเป็น feel แบบผู้ควบคุมออเคส
โอ้
เทคโนโลยีมากหรือเป็นนาวิส <laughs> รายงานสภาพอากาศ
ล้ำมาก
มันดีที่สุดแล้วที่เธอเลือกเดินออกไปจากฉัน
อืม
ที่เราเคยสัญญากันวันนั้นขอเธอโปรดลืมมันไป
โอ้โหอองลี
ว้าว
ได้ไหม
ชุด
อืม
จงทำเหมือนว่ารักของฉันนั้นไม่เคยมีความหมายปล่อยความรักที่พังสลายกลายเป็นอดีตตรงนี้ถ้าเธอจะไปก็อย่าได้หันมามองที่ฉั
เสียง โอ
น
้
อย่าทำให้หัวใจ
โ
โ
ค
ห
ห
นอย่างฉั
inner อะ
นต้องกลับไปรักตัวเธออีกเลยได้โปรดหนีฉันไปให้ไกลไม่ต้องกลับมา
อืมเพลง
เธอไปแล้วก็อย่าหันมาให้ฉันรักเธอทำไมไม่มีเหตุผลที่ต้องยื้อหรือดึงดันอะไร
โอ้โห
ก็จากกัน
โอ้โ
โอ้
แล้วไม่ต้องย้อนมาให้ฉันกลับไปมันดีแล้วที่ต้อง
ห ว้าวมิกก็หล่อมาก
อุ้ยปกรณ์เท่มากเลยอ่ะ
ว้าว
โซโล่อะโซโล่แล้ว
ดอกไม้ขึ้นวะ
โอ้โหโคตรเท่เลยนักดนตรี
ว้าว
ถ้าเธอจะไป
แข็งเลยอ่ะ
ก็อย่าได้หันมามองที่ฉัน
สภาพอากาศแปรปรวนเหรอ
อย่าทำให้หัวใจคนอย่างฉันต้องกลับไปรักตัวเธออีกเล
หล่อมาก ไว้
ย
พี่เต้ยดีเซ็ตแล้วอะ
ได้โปรดหนีฉันไปให้ไกลไม่ต้องกลับมา
ซีนิดดีมาก
เธอไป แล้วก็อย่าหันมาให้ฉันรักเธอทำไม
อยู่เป็นวงดนตรีเลย
โคตรเท่
ไม่มีเหตุผลที่ต้องยื้อหรือดึงดันอะไร
โอ้โห
ก็จากกันแล้วไม่
ไว้ชุด
โอ้
ต้องย้อนมา
โชกุน
โห
ให้ฉันกลับไป
เพลงเพอจังเลย
มันดีอยู่แล้วที่ต้องลา How that I can live without you my love ฉันและเธอทุกๆอย่างราวกับสลาย
โอ้
เลิศ
หาย ถ้าเป็นไปได้ฉันก็อยากจะวอนขอคนที่อยากกลับมาโปรดอย่าวนกลับมา พอมันมีเธอแล้ว everything's gone อยู่น้ำตาที่มันไหลมันจะช่วยได้บ้างพูดไปอีกสักครั้งคำบอกลาของเธอฉันจะจดและจำมันไปตลอดกาล
โอ้โห
ที่ต้องยื้อหรือดึงดันอะไร
เอามีคนหล่อเลยอะ
จริง
ก็จากกันแล้วไม่ต้องย้อนมาให้ฉันกลับไป
เพลงโคตรดี
มันดีแล้วที่ต้องรำลา ถ้าไม่มีแล้วจะทำยังไงเพราะที่ผ่านมานั้นมีแต่เธอ
โอ้โหวิกเตอร์
ของบางอย่างพอมันหายไปก็ไม่มีอะไรมาแทนมันได้หรอกอ่ะแม้ไม่ประสานแล้วก็ร้องอยากกลับมา
ชอบมาก
แต่ก็ยังคิดจะจะกลับมาหรือเปล่าหยดน้ำตาที่มันไหลสุดท้ายไม่เคยช่วยและฉันนั้นต้องการ
นี่ชินชิโชกุน
ใช่
ให้เธอไป
อุ้ย cancel ไหม ว้าวโอ้โห
โอ้
อุ้ย
ทำอันนี้เอามาขายไหม
รูบิกเหรอ
เออ
โอ้ my gosh
ก้าวล้ำนำสมัยมาก
สุดๆว้าวแก ฉันว่าฉันได้เพลงใหม่ใน playlist อีกแล้วล่ะเพลงเพราะมากเพลงดีมาก
เออ มันดีแล้วเนาะที่ต้องลา
ดีจริงๆที่ได้ฟัง
เออ
<laughs> มันดีแล้วที่ได้ฟังกับเพลงนี้อ่ะคือ
เออ
PROXIE เป็นวงที่แบบหลากหลายมากๆคืออย่างที่เรารู้กันเขามีหลายแนวหลายทางมากๆแล้วอันเนี้ยมันสวิชจาก Bad Shorty โดยสิ้นเชิงเลยแบบ พลิกอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม
อันนี้คือเท่โก้ล้ำนำสมัย
แต่ว่าเพลงเนี่ยเหมือนเพลงแบบแนววงดนตรีร็อกเลยเนาะ
ถูกต้อง
ทำแบบเป็น band จริงๆไม่รู้ว่าเขาเล่นดนตรีกันเองด้วยไหมแต่แบบโคตรดีเลยอะหรือว่าเพลงนี้จะไม่มีท่าเต้นแต่แบบขึ้นเป็นวง อะไรอย่างนี้เลยหรือเปล่า
เท่มากเลยนะถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะเก่งมากเลยนะ
เออ คือเป็นวงที่แบบทำอะไรก็ได้อะอืม
เออชอบจังเลยอยากได้เห็นแบบเวอร์ชันที่ทุกคนได้อยู่กับเครื่องดนตรีแล้วเหมือนยิ่งขับความเท่ขับความหล่อออกมาอีกอะเพลงอย่างเงี้ยมันเป็นช่วงวัยช่วงมต้นที่ฉันชอบฟังเพลงแนวประมาณนี้มันทำให้เรานึกถึงตัวเองตอนช่วงนั้นที่แบบ
จริงๆเออ
มีแต่เพลงแบบเนี้ยอยู่ใน playlist เราเออเพราะที่ทำให้เราแบบนึกถึงวัยเยาว์
ใช่ส่วนในเรื่องของ เอ็ม วี นี่คือต้องให้เลยคือเพลงอาจจะดูแบบย้อนยุคใช่ไหมแต่เอ็ม
อืม อืม
วี นี่คือก้าวไปแล้วนำไปแล้วร้อยเก้า
ถูกต้องฉันก็เลยยิ่งชอบเพราะว่าไม่เชยเลย เอ็ม วี คือ
เป็นเนื้อเรื่องใหม่
ถูกต้องแล้วพี่เต้ยก็คือเล่นดีเกิน น้ำตรงน้ำตา
ๆใช่เป็นนาวีสเวอร์ชันไทยแลนด์
เอ่อ PROXIE เป็นอะไรเอสตาเหรอ <laughs> คือ เอ็ม วี อะไรก็คือมีความแบบเหมือนกับเล่นกับทั้งเทคโนโลยีเล่นกับเรื่องที่ไม่มีอยู่จริงนะแต่ว่าเป็นเรื่องที่เราสัมผัสได้ในชีวิตประจำวันเรื่องแบบว่าหลักลบความทรงจำไหมอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเป็นในรูปแบบของแบบเหมือนหุ่นยนต์นิดนึง
อืมเออ แล้วสรุปเก็บ PROXIE ไว้ในไหน
รูบิก
เก็บไว้ในนั้น
ที่เดี๋ยวเอามาทำขายแล้วก็ <laughs> เอามาเล่นนะครับจับยังไงให้
เออ
PROXIE มาอยู่ในหน้าเดียวกันให้ได้อย่างนี้
อ๋อเหรอ
ถูกต้องเดี๋ยวเดี๋ยวค่ายทำเลย
เฮ้ย
<laughs> มีคนซื้อ
อย่าชี้นำนะเดี๋ยวเดี๋ยวมีจริงนะ
interesting ไหม interesting นะพี่ฉันก็อยากได้นะแกก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเพลงใหม่ถือว่าดีงามมากจริงๆฉันชอบมากเวลาที่ PROXIE แบบว่าไม่ทำอะไรคือสำเร็จแล้วนะแต่ไม่ทำสูตรสำเร็จเดิมในเพลงต่อไปเขาสามารถที่จะแบบพลิกแพลงไปได้ตลอดเวลา
อืม ใช่มาช้าสลับเร็วเร็วสลับช้า
ถูกต้อง
ให้แบบว่ามีหลายรสชาติให้ได้ชิมในหนึ่งปี
เนาะต้องทำอย่างนี้ตลอดเลยอะตั้งแต่สมัยที่เขาแบบคนไม่คุยดังแล้วแล้วเพลงต่อไปมันก็ไม่ได้มาแนวคนไม่คุยนะมาแบบที่ไม่รักที่เป็นเพลงช้าไปเลยอย่างเงี้ยเออแล้วทำให้รู้สึกว่าวงนี้เป็นวงที่แบบมีเสน่ห์จังเลยแบบทำอะไรก็ดูเออ
อืม อืม น่าติดตามอยากรู้ว่าครั้งต่อไปเขาจะมาแนวไหนอีก
อะไรอย่างนั้นน่ะขอชมอีกนิดนึงนะขอชมอีกนิดนึงคือ
เออ
เอ็ม วี เนี้ยขอชม กรอองลีวิกเตอร์โชกุนพี่กัน <laughs> พี่คิม <laughs> คือพอพอพูดชื่อใครคนนึงขึ้นมาเนี่ยเหมือนมันมีซีนที่น่าจดจำขึ้นมาไปหมดเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นชุดของโชกุนหรือว่าจะเป็นการโซโล่ของกรหรือว่าจะเป็นอองลีที่ยืนแบบเท่ๆหรือจะเป็นพี่กันกับวิกเตอร์ที่แรปอย่าง
อุ้ยแต่เพลงนี้
ดีงาม
วิกเตอร์แรปดีมากเลยนะนี่เมื่อกี้แบบ
แรปดีมาก
พ่นเลยอะแล้วเลิศเลยอะอินโน inner รอด้วย
ถูกต้อง แล้วพี่กันมาแรปด้วยนะ
อ่า
แรปเร็วเลยอะก็ใครที่เป็น user เนาะคิดเห็นในการ comeback ของ PROXIE ในครั้งนี้ชอบเพลงนี้กันมากน้อยแค่ไหนเนาะก็คอมเมนต์พูดคุยมากันได้เลยรวมถึงให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ PROXIE ได้เผื่อแบบว่ามีแฟนคลับด้อมไหนเนาะแวะเวียนเข้ามาดูก็ขายได้เต็มที่เลยโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe
ที่สำคัญอย่าลืมกด
Super Thanks กริ่งกิ้งกิ้ง
แล้วสองคนขอลาไปก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ตอนนี้ชุดโชกุนยังติดตาพี่อยู่เลยชุดนั้นเลิศมาก
จริงมันเป็นชุดเล่นคีย์บอร์ดอะ ใช่เดี๋ยวเล่นคีย์บอร์ดอะ
คือเหมือนแต่ต้องใส่ชุดมาเพื่อเต้นแต่ไม่ใช่มาเล่น
คีย์บอร์ด
PROXIE นำหนึ่งเก้าเสมอ
นำไปแล้วนำไปโลกไหนไม่รู้อยู่กวางยาหรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่ก็น่าไปนะวิดเอสป่ะ
พี่เต้ยเหมือนนาเวสอะไม่เหมือนเหรอ
เหมือน
แล้วแบบ
ก็อะไรอย่างเงี้ย